วัดป่าสุทธาวาสซึ่งเป็นสถานที่ที่ ประชุมเพลิงหลวงปู่มั่นตอนนั้นหลวงปู่แว่นหรือท่านพระอาจารย์แว่นธนปาโล วัดถ้ำพระสบายจังหวัดลำปางเมื่อก่อนท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาส หลวงปู่แว่นตามประวัติว่าได้เคยอยู่ร่วมสมัยอยู่อุปถากหลวงปู่มั่นที่วัดป่าหนองผือนาในด้วยแล้วก็ได้เคยไปศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นอยู่หลายแห่งหลายที่ด้วยกัน หลวงปู่แว่นเมื่อท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาส หลวงปู่มั่นท่านก็ละสังขารแล้วก็ประชุมเพลิงไปแล้วท่านจำได้ว่าที่กุฏิหลวงปู่มั่นแล้วก็ มีฐานหรือส้วมที่หลวงปู่มั่นเคยใช้นั้นอยู่ตรงไหนและมีอะไรยังไงบ้าง วันหนึ่งท่านเลยชวน พระอาจารย์ติ๊ก เมื่อครั้งที่ยังไม่ทันได้บวชซึ่งเป็นคนขับรถนะฮะให้มาพาไปที่วัดป่าหนองผือนาในที่ที่หลวงปู่มั่นอยู่จำพรรษานานที่สุดอยู่ที่นั่นนาน ว่าให้พาไปที่วัดป่าหนองผือนาใน ท่านพระอาจารย์ติ๊กได้เป็นคนขับพาหลวงปู่แว่นจากวัดป่าสุทธาวาสไปที่วัดป่าหนองผือนาในอำเภอพนานิคมสกลนคร พอไปถึงเนี่ยหลวงปู่แว่นท่านจำได้ว่ากุฏิหลวงปู่มั่นเดิมนั้นอยู่ตรงไหน แล้วไปก็คือไปขุดไปรื้อ ฐานหรือส้วมที่หลวงปู่มั่นเคยใช้ ไปรื้อออกรื้อใบไม้รื้อเศษไม้ออกแล้วก็เอากระป๋องนมไปตักเอานะครับใช้คำนี้เลยว่าไปตักเอาซึ่งไม่รู้ว่ามีอยู่มากน้อยขนาดไหนและมีอยู่อย่างไรไปตักเอาว่าเนี่ยเป็นของดีแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วหลวงปู่แว่นก็เอาไปแล้วก็มอบให้กับคนขับคือท่านพระอาจารย์ติ๊กนี้หนึ่งกระป๋อง ทีนี้พอได้มาแล้วท่านพระอาจารย์ติ๊กได้มอบให้กับหลานของตนเองซึ่งยังเป็นเด็กน้อยอยู่ หลานเนี่ยก็คือเป็นลูกของพี่สาว ร้านตรงวัฒนา ร้านจำหน่ายอะไหล่ยนต์หรืออะไรไม่ทราบนะครับอันนี้แต่ว่าคุณเฮียยงนี้แต่งงานเป็นคนสุพรรณบุรีและมาแต่งงานกับพี่สาวของท่าน เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ก็ฝากกระป๋องที่บรรจุมูลหลวงปู่มั่นนี่แหละไว้กับหลานตอนนั้นหลานอายุยังน้อยอยู่ ทีนี้พอการเวลาผ่านไปท่านพระอาจารย์ติ๊กเนี่ยท่านก็มาบวชแล้วก็อยู่ศึกษาปฏิบัติกับหลวงปู่เทศ ในปี 2545 ท่านก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าเคยได้ไปเอามูลได้ไปเอาอุจจาระของหลวงปู่มั่นกับ ท่านพระอาจารย์แว่นหรือหลวงปู่แว่นของ ที่วัดป่าหนองผือนาในแล้วฝากหลานไว้ ทีนี้ท่านก็กลับไปที่บ้านสวนของท่านเองแล้วก็บอกให้หลานซึ่งโตเป็นหนุ่มมีครอบมีครัวแล้ว ว่าจำกระป๋องที่เคยฝากไว้เนี่ยได้ไหม หลานก็บอกว่าจำได้แล้วก็ยังอยู่ปัจจุบันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในกระป๋องนั้นมีอะไร ก็นำกระป๋องนั้นมาให้ พอ ท่านพระอาจารย์ติ๊กได้มาก็มาเปิดกระป๋องแล้วก็เทออก ปรากฏเป็นพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุประมาณ20 องค์หรือ20 เม็ดด้วยกัน ก็ได้แบ่งแจกจ่ายให้ก็มีท่านเอาไปส่วนหนึ่งแล้วก็มอบให้กับท่านพระอาจารย์แจ๋วอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้พอมอบให้แล้วเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยพอมอบให้ก็ไม่ได้ถูกเผยแพร่มีท่านพระอาจารย์แจ๋วซึ่งเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวเหล่านั้นจากท่านพระอาจารย์ติ๊กโดยตรง ทีนี้ อาจารย์แจ๋วเนี่ยท่านเห็นว่าวัดประชานิยม สร้างเจดีย์อยู่ ยังไม่ได้มี พระธาตุ ของครูบาอาจารย์ที่จะนำเข้าบรรจุหรือประดิษฐานไว้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่พระเดชพระคุณได้รับมาจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน ก็จะนำพระบรมสารีริกธาตุนั้นประดิษฐานในพระเจดีย์นี้ส่วนพระธาตุนั้นยังไม่ได้มา ท่านพระอาจารย์แจ๋วจึงนำพระธาตุมูลหลวงปู่มั่นที่ได้รับมาจากท่านพระอาจารย์อุทัยแล้วนำมามอบถวายให้กับพระเดชพระคุณเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ย้ำอีกครั้งนะครับพระธาตุมูลหมายถึงพระธาตุคือขี้ของหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์หมู่คณะอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวกราบพระแล้วก็ส่องดูได้นะครับที่อยู่ในแก้วครอบไว้อยู่ใน บุษบกน้อยๆนี่แหละครับอยู่ในพระอบอยู่ในพระอบน้อยๆนี้อันนี้ได้มา3องค์ครับผมได้มา3องค์แล้วท่านก็แจกจ่ายให้กับวัดทางจังหวัดมุกดาหาร อีกประการหนึ่งนะครับท่านพระอาจารย์แจ๋วท่าน ได้รับมอบหมายจากชาวบ้านญาติโยมที่หลวงปู่มั่นได้เคยไปอยู่พักจำพรรษาคือเสนาสนะบ้านโคก ท่านอยู่บ้านโคกก่อนนะครับรูปที่เราเห็นหลวงปู่มั่นยืนถ่ายอยู่ที่ปลายทางจงกรมแล้วก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนั่นคือบ้านโคกเสนาสนะป่าบ้านโคกปัจจุบันก็คืออำเภอโคกศรีสุพรรณเนี่ยแหละครับวัดป่าวิสุทธิธรรม ตอนนี้ต้นค้อต้นไม้นั้นยังอยู่แต่ว่ากุฏิเนี่ยได้ถูกบูรณะขึ้นใหม่แล้ว ชาวบ้านโคกเนี่ยอยากให้ท่านไปบูรณะกุฏิหลวงปู่มั่น ก็พอดีมีโยมเขาเก็บหมอนที่หลวงปู่มั่นเคยใช้หนุนเมื่อครั้งจำพรรษาเคยพักจำวัดที่นี่ เก็บไว้นานมากไม่รู้ว่าเก็บไว้นานเท่าไหร่แต่พอบูรณะกุฏิเสร็จเรียบร้อยก็ได้นำมามอบถวายให้กับพระอาจารย์แจ๋วด้วย หมอนหนุนศีรษะหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับข้างในเนี่ยจะทำจาก เปลือกน่องนะท่านใช้คำนี้ต้นไม้ชนิดนี้นะครับเปลือกน่องกับใยมะพร้าวอยู่ที่วัดท่านพระอาจารย์แจ๋วนะครับวัดถ้ำพระผาป่อง ก็จะมี หมอนหลวงปู่มั่น แล้วก็มีพระธาตุมูลหลวงปู่มั่น แต่ว่าในส่วนของหมอนท่านไม่ได้มอบมานะครับ มีแต่ถวายพระธาตุมูลหลวงปู่มั่น ก็อย่างไรหมู่คณะครูบาอาจารย์จะนมัสการจะกราบก็ อยู่ในพระอบด้านหน้านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวลำดับต่อไปในอนาคตพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คงจะได้มีบุษบกใส่ไว้บรรจุไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปรวมไปถึงครูบาอาจารย์ได้มากราบมาสักการะ ก็ขอกราบเรียนถวายที่มาแต่เพียงเท่านี้ครับครับผม